รีวิวบ้านแฝดนครทอง The Urban Vibe ใกล้ BTS แพรกษานิคมบางปูแบบติดแกรม บ้านแฝดหลังใหญ่ขนาด 166 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 ที่จอดรถ ตัวบ้านสร้างด้วยอิฐมอญแดงทั้งหลัง ห้องครัวมีประตูกั้นอย่างดี ไม่มีเรื่องกลิ่นรบกวน ห้องอเนกประสงค์ชั้นล่าง จะใช้เป็นห้องนอน ห้องเล่นเกม ห้องทำงานก็ดีหมด ด้านบนก็เหลือๆ เพราะมีถึง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ อยู่กันแบบติดแกรม Master Bedroom มาครบ ทั้ง Walk-in Closet และห้องน้ำในตัว ส่วนห้องนอน 2-3 วางเตียงใหญ่ไซส์ 5-6 ฟุตสบายๆ เพราะมากับ Smart Security Home ทั้งหลัง สั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างปัง อยากได้หลังนี้แค่ 5.09 ล้าน แอบกระซิบ ซื้อราคาปีนี้ดีสุด รับของแถมพร้อมส่วนลดอีกเพียบกว่า 500,000 บาท รีบเลย